ใส่เราเข้าไปอาการเขากำเริบเลยหยอกครับอืม บายก้อย เอาชมหมูกรอบครับ เยี่ยก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับผม นะครับข้างหน้าธกสคนเพียบเลย เนี่ยที่นั่ง เครื่องดื่มเพียบ โอ้ สายแคมป์เหมือนกันครับเนี่ยวินเทจเหมือนกัน
มันขมๆเนาะ
เราจะลองครบ
ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วต้องเหลือง ว่าจะจัดอยู่เนาะ จ้ะ
ๆ
ขมๆ ใส่เข้ากันซะก่อน
ครับ
จังหอมลง
หอมปวดหัวมากเลย
จ้ะ
โอเคครับขอไปลุย ครับผม โอ้โหเนื้อไง เนื้อมันจะกรอบมากเลย แต่นั่นคือลาบสูตรยโสธรของพี่หม่ำเลยครับ ว้าว ต้มแซ่บ โอ้โหเขาหอนๆพร้อม สวัสดีครับผม มาครับก้อยนำกันนะครับผม โอ้อาชีพเก่า ว่าตัวพาเข้าวงการกันนี่แหละครับผม ฟังเสียงก็ยังกินโฆษณาถือขวดเหล้าไปเลยวะ มาลองปองแป้งปองแป้ง Luk Esan ต้องยกก่อนครับ ลิ้นลิ้นเอาเองครับ หยอก เฮ้ย เหนียวห่อนๆอืม คำแรกลองซิมมันก่อนครับผมซิมแบบ original ก่อน ป๊าดเนื้อกรอบมากคือคือตาเหลียวเห็นมองได้เลยครับผม อื้อหือ ข้าวมาก โอ้โห ดันดัน อ๋อพริกเผ็ดด้วยครับนี่ เทียมด้วย <laughs> ใส่เราเข้าไปอาการเขากำเริบเลยหยอกครับ อืม บายก้อย อื้อหือ ตำเจ้าเพียครับ อื้อหือ นี่ผมสั่งเป็นต้มแซ่บนะครับผมแต่ก้อยนี่ขมพอดีมากเลยฝีมือมาก บาสสดชื่นหอมดีมากครับ แล้วฝีมือ แซ่บมาก ขาครับขาอ่อน ฝีมือดีครับ อื้อหือ อีบวกเข้าไปคือเศร้าตัน อื้อหือ รุนแรง อ่าลองผักครับผม ร้านอื่นอยู่ใกล้นี่โอ้เจ๊งเบิดครับจั่งซี้แซ่บมากเลย อร่อยอย่างมากมายมหาศาล อื้อหือ เบา สุดเลย แซ่บมาก ต้มยังสุดยอด อื้อหือ สุดยอดอีหลีน้ำซุปแหม แต่บ้านเราดีตรงที่บ่ครับ แต่ซุมื้อผมว่าเราปั้นจั่งซี้มันมันดำมันสกปรกคำเข้าเชื้อโรคในมือเราเข้าไปหลาย หยิบขึ้นมาแต่มันบ่หลุดกินเลย ปลอดภัยสุดสุด แล้วก็โป้แนบ แต่ก่อนเข้าปากก็ต้องมีหกมีเหี่ยมั่งใช่ไหม อืม พริกกระเทียมเลยรวยหลายรวยหลายอยู่ อืม สุดยอด มันเข้ากันสุดๆเลยครับผม อ๋อ เข้าเหนื่อยแล้วบัดทีนี้ อืม ขมดี เนื้อสดหวาน อื้อหือ อื้อหือ เอาเบิดติ๊บเลย อื้อหือ แซ่บมาก สดกระดูกอ่อนยำให้เบิ่งครับส่งท้าย อื้อหือ เลยครับพริกเผ็ดสะใจมากเลย สิครับเฮ็ดให้ก้อยแซ่บส่งท้ายครับผม อื้อหือ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาล ครัวคุณย่าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ